สวัสดีครับ วันนี้ โอ้อากาศดีมากนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ จัดไป ฮาล์ฟมาราธอน นะครับ เตรียมตัวบุรีรัมย์นะฮะ ก็วิ่งกับ ซี อี โอ แล้วก็ น้องโจ้ น้องตีนะครับ กลุ่มที่วิ่งกันในบึงนี้นะครับ ก็ค่อยๆประคองกันไปนะฮะ วันนี้นะครับ หลังจากที่นำเสนอรองเท้าที่แพงๆหายากมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ บัตเจ็ตนะฮะที่ผมเคยตั้งไว้นะฮะงบประมาณที่ผมตั้งไว้เนี่ยนะครับ ถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ยนะครับ ผมจะมีรองเท้าที่ผมหามาเนี่ยเพื่อเอาไว้เป็น daily trainer นะครับ ก็ ใน segment ของ daily trainer เนี่ยนะฮะผมตั้งเพดานไว้คือไม่ให้เกิน ห้าพัน วันนี้นะครับมี สาม คู่แต่ อาจจะมีคู่หนึ่งนะฮะก็จะมีบ้างที่อาจจะอ่ะหยวนหยวน เกินไปหน่อย เกินงบแต่แต่โอเคอะนะครับก็ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็ พอที่จะ มานำเสนอได้นะครับ คู่หนึ่งเนี่ยนะฮะ รีวิวไปแล้วนะครับรีวิวไปแล้ว แต่เนื่องจาก เป็นความที่ เป็นความประทับใจนะฮะส่วนตัวนะครับกับรองเท้าคู่นั้นคู่นี้ เลยเป็นครั้งแรกนะครับที่ผม DocKen เนี่ยนะฮะ ภายในปีเดียวเนี่ยซื้อรองเท้า หรือใช้รองเท้าคู่เดิม ยังไงอ่ะก็คือซื้อมาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ซื้ออีกนะครับซื้ออีกแต่เป็น คนละสี นะครับ ก็มาดูนะฮะว่า รองเท้าคู่นั้นจะเป็นรองเท้าคู่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับ กาแฟครับ เริ่มวันขออนุญาตนะฮะ เริ่มมันเริ่มเช้า ต้องมีคาเฟอีนหน่อยนะครับ รองเท้านะครับที่ งบประมาณไม่เกิน อ่ะไม่เกิน หกพัน ก็แล้วกันนะครับไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย มีคู่ไหนบ้างนะครับ อ่ะคู่แรกนะครับก็ตามคำ ขอกันมานะครับ Saucony Kinvara สิบสอง นะครับและใครที่ติดตามช่องผมเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะครับก็เป็นรองเท้าที่ผมประทับใจนะฮะตั้งแต่ นี่ครับคู่นี้เลยนะฮะ Saucony Kinvara แปดนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะมาตอนนี้สิบสองนะครับ ก็ มีวิ่งไปแล้วนะครับนะฮะวิ่งไป สิบกว่ากิโลนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งอ้าวนี่นะครับคู่นี้ เห็นกันไปแล้วนะฮะรีวิวไปแล้วอ่า Xtep ครับ Xtep นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ นะครับ คู่นี้อย่างที่บอกนะฮะคือเป็นของจีนนะครับแล้วก็ประทับใจนะฮะนะครับประทับใจแต่บังเอิญ คู่ที่วิ่งกันนั้นเนี่ย เล็กไปนิดนึงนะครับทีแรกกะว่าเขา คืออ่านในใน รีวิวเนี่ย ของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะต้อง ลดไซส์ลงมา คู่นั้นรู้สึกจะเป็นสี่สิบสี่นะฮะหรือสี่สิบสี่ครึ่งเนี่ย พอดีจะคับไปนิดนึงก็เลย นี่ครับสีนะฮะ แป๊ดดีนะฮะเอาให้เด่นๆไปเลยนะครับ อุปกรณ์มาก่อนฝีเท้าค่อยมาว่ากันทีหลังนะฮะ ก็ Xtep นะฮะคู่นี้นะครับเนื่องจากเบานะฮะและเป็นแผ่นคาร์บอนด้วยนะครับที่มีถามกันมาแนะนำ ทั้งทั้งหลังไมค์ทาง ไอ จี นะครับแล้วก็ในใน YouTube เนี่ยมีถามกันมาว่า เออช่วยแนะนำหน่อยซิรองเท้าคาร์บอนเนี่ยนะครับ งบประมาณผมไม่เยอะนะฮะผมก็เลยเนี่ยไปทำการบ้านหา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 มาแล้วก็ได้น้องเทนเทนนะครับได้เทนเทนต้องขอบคุณเทนเทนด้วยนะครับนะฮะก็เนี่ยนะครับก็ผมก็มี The Stick เนี่ยคอย ทดสอบทดลองนะฮะสมรรถนะของรองเท้านะครับตัวผมเองด้วยนะครับแล้วก็มีน้องเทนเทนด้วยนะฮะแต่เทนเทนเนี่ยบาดเจ็บตอนนี้เทนเทนก็เรียกว่าเป็นฝ่าย อยู่แผนกอยู่ฝ่ายสนับสนุนเรื่องรองเท้าแล้วก็เรื่องข้อมูลรองเท้านะครับต่างๆนะครับนะฮะน้องน้องเทนเทนนี่คือถือว่าเป็น แกนสมอง <laughs> นะครับ โขงนี่เครื่องเครื่องจักรเลยนะฮะเครื่องกลเลยนะครับ แล้วก็ ตัวผมเองนี่ก็นะฮะเราก็มารวมๆกันนะฮะมา brainstorm กันแล้วก็เนี่ยครับมานำเสนอนะครับ Xtep นะฮะนะครับก็อย่างที่บอกไปนะ Xtep Thailand นะครับ ติดต่อไปได้ลิงก์นี้เลยนะฮะนะครับ แล้วก็ ใช้ชื่อผมก็ได้นะฮะบอกว่าได้มาจาก DocKen นะฮะนี่ผมไม่ได้อะไรนะฮะบอกไว้ก่อนนะครับนะฮะแล้วก็ อีกคู่หนึ่งอ้าวอันนี้นะครับ อันนี้ต้อง ขอบพระคุณนะครับ Topo Athletic Thailand นะครับที่ ส่งมาให้นะครับ Cyclone ก็เช่นเดียวกันนะครับ Cyclone นั้น ตอนนี้วิ่งไป น่าจะใกล้ถึงร้อยละนะครับ บังเอิญเช่นเดียวกันกับ Xtep คู่แรกนะฮะจะขับไปนิดนึงบังเอิญ Xtep เอ่อบังบังเอิญ Topo Athletic เนี่ยของของ Thailand เนี่ยเขาไม่ได้เอา ไซส์ครึ่งเข้ามานะฮะจะมีแต่เป็นเป็นเบอร์เต็มนะฮะ ก็เลย คู่นั้นคู่ไซโคลนเนี่ยจะจะเล็กไปนิดนึงนะครับก็เลย เขาก็ขอบคุณนะฮะส่งมา รุ่นนี้เป็น Ultrafly นะฮะ Ultrafly สาม นะครับ ก็เป็น Daily Trainer นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็น Daily Trainer แต่ มีข้อยกเว้นก็คือ Kinvara เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็วิ่ง Kinvara หลายๆคนก็วิ่งแล้วนะครับ มาราธอน full marathon เนี่ยวิ่งมาแล้วนะครับ Xtep แน่นอน full marathon นะครับ Saucony Kinvara Xtep น่าจะเป็นแบบมีดพับ ใช้ได้ทุก ระยะนะครับ แล้วก็ การซ้อมนะฮะใน Daily Trainer ของแต่ละวันนะครับ แล้วก็ คอร์ดของแต่ละคนนะครับส่วน Topo Athletic Ultrafly เนี่ยตัวนี้ Ultrafly สามเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Daily Trainer อาจจะเป็นรองเท้าเอ่อเป็น Recovery ก็ได้นะครับเพราะตัวนี้ Support ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ใครเป็นแฟน Vibrand ของ Tony Post นะครับ ก็นี่แหละครับนะฮะเป็น ลูกของ Tony Post นะครับ แล้วก็ Tony Post ก็เป็นอดีตนักวิ่งนะฮะที่ผมบอกไว้แล้วนะฮะในใน vlog แรกนะครับ ของของ Topo Athletic Cyclone เนี่ยว่าอดีตนักวิ่งที่ผันตัวเองมาเป็น ซี อี โอ นะฮะเข้าใจนะครับการ เข้าใจเท้าของแต่ละ นักวิ่งหรือผู้ที่ออกกำลังกายนะครับ ก็เลยคลอด Vibrand ออกมาก่อนแล้วก็เนี่ยครับตอนนี้ก็เป็น Topo Athletic นะครับ Kinvara นะฮะคู่นี้นะครับเอา คร่าวๆก่อนนะนะครับ สวมใส่ครั้งแรกเนี่ยบอกได้เลยว่า นิดนึง ก่อนจะลืมขอบพระคุณ นะครับน้องป่วย Monster Run นะครับกรุงเทพคริสเตียนหนึ่งสี่สามนะครับที่ช่วย ประสานนะครับ ทีแรกเนี่ย ต้องต้องบอกไว้นิดนึงนะฮะ Kinvara สิบสองเนี่ยถ้าเป็นสี สีสีนี้อ่าเนี่ยสีนี้เนี่ยนะครับหน้าเท้าจะเป็นหน้าเท้าปกติ แต่ถ้าเป็นสีฟ้านี่คู่นี้ที่ผม เอามานี่คู่นี้นะครับคู่นี้จะเป็น สอง อี ผม เอ่อ คือคือ ชอบสีฟ้านะครับเป็นหลักและคู่อีกคู่นั้นเนี่ยพอดีโจ้เขามีแล้วเดี๋ยวจะมา head to head กันนะครับคือไม่เอาหรอกเอาเป็นว่า Kinvara meeting แล้วกันนะฮะวิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเทียบเปรียบเทียบกันนะฮะ ข้อมูล ก็เนี่ยฮะสีฟ้าที่ผม ถอยมาเนี่ยตัวนี้เป็น สอง อี นะครับ แรกใส่เลยเนี่ย แตกต่างกันเลยนะครับกับ Kinvara สิบเอ็ด นะครับคนละ feel เลย นะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับตอนรีวิวนะฮะ first run first impression นะครับแต่เอาเป็นว่าเนี่ยคร่าวๆก่อนนะครับ สวมใส่สบายมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงมีมีเปลี่ยน นะครับหลายจุดนะฮะ ออ ชอบที่เขาทำออกมาเนี่ยมองมองจากภาพธรรมดาเนี่ยนะครับคิดว่าเป็นพวกสายเอนโดฟิน นะฮะดีไซน์แต่จริงๆแล้วมันมันหลอกนะนะครับ Xtep ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับก็คือรองเท้าดีจากจีนนะครับที่ หลายๆท่านยังไม่ไม่รู้จักนะฮะรวมกระทั่งแม้แม้กระทั่งผมด้วยนะฮะนะครับเทนเทนมาแนะนำเนี่ยนะครับคือโดยส่วนตัวเนี่ยผมผมก็ติดตามเรื่องของรองเท้าจีนเนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะผมเนี่ยพยายามหาหลีหนิงรองเท้าวิ่งหลีหนิงคือเรียกง่ายพลิกแผ่นดินเลยนะครับ หาไม่มี ไม่มีคือไม่มีไซส์นะครับแล้วก็ ราคาเนี่ย สี่ร้อย กว่าเหรียญ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญเนี่ยนะครับที่จะเอาเข้ามาเนี่ยคือคือเอาเป็นว่าแค่แค่จ่าย ยังไม่รวมค่าส่งยังไม่รวมค่าภาษีที่ไม่รู้ที่ผมบอกเหมือนกับคล้ายๆสอยดาวไม่รู้จะไม่รู้จะจะได้วันนี้จะจะได้น้อยจะโดนภาษีน้อยวันนี้จะโดนภาษีมากอันนี้ไม่รู้เลยนะฮะแล้วแต่ ผู้ ผู้ นะฮะผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านนั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นเป็นอะไรที่ มันเหมือนลอตเตอรี่นะจับฉลากนะฮะ แล้วก็โชคดีที่มีบางคู่เนี่ยอย่าง Skechers เนี่ยผมนะฮะที่รีวิวไปเนี่ยโชคดีที่ว่าผมได้ วันคู่นั้นนี่มาแบบ ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่เป็นว่าคู่นี้นะครับนะฮะในลิงก์เนี่ยก็คือ สี่พันเก้าร้อย นะครับนะฮะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะก็คืออยู่ในงบ Kinvara ส มพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนะฮะ ส่วน Topo นะฮะ Topo Athletic นะครับ แจ้งราคาไว้ที่ ห้าพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ คู่นี้จะเกินไปนิดนึง แต่ใครไม่ถนัดหรือหรือถ้าจะให้อยู่ในงบนะฮะของ ห้าพัน เนี่ยก็คือไซโคลนครับนะฮะรุ่นไซโคลนไซโคลนรู้สึกจะ สี่พันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเอาไซโคลนมานะฮะไม่รวมไม่รวมอันนี้นะฮะพอดีวันนี้เอามาเนี่ยเพราะว่าผมจะ unbox ด้วย นะครับผมจะ unbox ด้วยนะครับเนี่ยฮะก็ unbox เลยนะฮะเนี่ยสามสามคู่วันนี้นะครับนะฮะแล้วก็มาคุยคร่าวๆนะครับ ก็ วิ่งไปแล้วนะฮะ Topo นี่วิ่งไปเจ็ดกิโลนะครับ ก็เป็นรองเท้า Daily Trainer นะฮะแล้วก็แน่นอนสวมใส่ไม่ต้องพูดถึงนะครับหน้าเท้ากว้างนะฮะตามแบบสไตล์ของ รองเท้าที่เขาทำมาแบบธรรมชาติตามธรรมชาติของของการ สวมใส่ เท้าเข้าไปในรองเท้าแล้วสามารถให้นิ้วมันแปออกได้เนี่ยนะครับโดยที่ไม่มาบีบรัดนะครับ โอเคเลยนะครับใครที่มองหารองเท้าออกกำลังกายวิ่ง Daily Trainer หรือเข้ายิม ไม่ได้เน้นเรื่องของ ทำเวลาในการวิ่งนะครับ Topo Athletic Ultrafly สาม นะครับแนะนำเลยนะฮะ ก็วันนี้นะครับวันนี้มา Unbox เลยนะฮะสาม รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ รองเท้าที่งบประมาณ นะฮะอยู่ที่ ต่ำกว่า หกพัน อ่านะครับ สนใจก็เนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับมีอะไรนะครับส่วนที่ Monster Run ก็ บอกได้นะฮะว่าว่าผมแนะนำนะฮะอาจจะมีส่วนลดหรืออาจจะอะไรยังไงมีของแถมยังไงก็ถามเขาได้นะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะฮะไม่ได้อะไรจากทั้งทาง Monster Run หรือทาง Topo Athletic นะครับก็ การนำเสนอก็เป็นในรูปแบบของของผมนะครับไม่ได้มี ใครมาเกี่ยวข้องในการดูแลการผลิตหรือ สคริปต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ วันนี้นะครับ Unbox นะฮะรองเท้าที่งบประมาณ ต่ำกว่า หกพัน นะครับแต่ต้องได้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะฮะ subscribe กระดิ่ง กดไลค์แล้วพบกันใหม่นะครับ บล็อกหน้า สวัสดีครับ